สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำหมูทอดนะคะ แต่ว่าเป็นหมูปิ้งทอดนะคะ เอ๊ะ ตกลงจะเป็นหมูปิ้งหรือว่าหมูทอดนั่นสิ อันนี้เป็นหมูปิ้งนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ เป็น เขาเรียกว่าหมูปิ้งที่เราเคยหมักแล้วก็ทำไว้ตอนแรกเราเอาไปปิ้งกินกับข้าวเหนียวเนาะ ไปหมูย่างหมูปิ้งกินกับข้าวเหนียว แล้วก็ทานไม่หมดนะคะ ก็ย่างไม่หมดก็ยังเหลืออยู่ประมาณสัก10กว่าไม้ แล้วก็เลยจะเอามาทำเป็นเมนูทอด เพื่อที่จะดูซิว่ามันจะอร่อยเหมือนกันไหม แต่ว่าสูตรการหมักหมูก็เป็น คนที่มาทีหลังเนาะ สามารถไปดูสูตรการหมักหมูปิ้งได้จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะมีแนะนำไว้เนาะ อันนี้เราจะทอดทั้งไม้เลยนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบนี้เลย ทอดแบบนี้เลยค่ะ เป็นหมูที่เราหมักไว้ อันนี้ เราจะทอดทั้งเป็นไม้แบบนี้นะคะ ไม่ชุบแป้งทอดนะคะ ใส่เป็นเพียวๆแบบนี้เลย เป็นหมูทอดปกติเลยค่ะ นี่ค่ะ ระหว่างนี้เราก็ตั้งน้ำมันด้วยนะคะ อันนี้จะทานกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย แกะก่อนเห็นไหมคะ อันนี้เราเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ มันค่อนข้างติดกัน นี่ค่ะ ปึ๊บ แล้วก็มาแยกๆเป็นชิ้นๆก่อน นี่ค่ะ ยังหอมอยู่เลยนะคะ หอมมากเลยเนี่ย มีมันแทรกครบ สีสวยไหมคะ ดูดีเนาะ โอเค เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทอดหมูกันค่ะ ค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะเอาหมูลงไปทอดเลย หมูที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ปึ๊บ นี่ ทอดสัก น่าจะกระเด็นเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดจนสุกเหลืองเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ พอสุกด้านนึงแล้วเราก็กลับแบบนี้นะคะ มีอาวุธป้องกันด้วยค่ะ กันน้ำมันกระเด็นเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูทอดของเรานะคะ หมูปิ้งทอด เนี่ย <laughs> ชื่อเมนูหมูปิ้งทอดแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นสูตรหมูปิ้งเนาะ แล้วก็เอาไปทอดในน้ำมันนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ทานปิ้งไปแล้ว วันนี้ก็เลยอยากทานทอดบ้างนะคะ ทานกับส้มตำเนาะ โอเคค่ะ นึกอยากกินส้มตำอยู่พอดีค่ะ มีหมูทอดแล้ว นี่ค่ะ หน้าตาออกมาดูดีไหมคะ เมื่อกี้ชิมแล้วนะคะ รสชาติอร่อยเลยทีเดียวละค่ะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นสูตรหมูทอดนะ มันจะหอมพวกรากผักชี กระเทียม รากผักชี แล้วก็เครื่องปรุงรสที่เรา ใส่ลงไปค่ะ ทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ก็ลองทำทานดูแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆค่ะ นะคะ มันก็ยังเป็นชั้นๆอยู่นะคะ รู้สึกจะดูสวยกว่าหมูปิ้งเนาะ หมูปิ้งจะ เราย่างถ่านเนาะ มันจะคุมความร้อนไม่ได้ค่ะ แต่อันเนี้ยคุมได้เนาะ ตัวนี้เราทอดไฟอ่อนๆนะคะ สีก็เลยออกมาสวยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไปลองทำทานดูค่ะ นะ สูตรนี้ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยหรือว่าส้มตำหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยจะกินเล่นเป็นอาหารว่างก็ได้ค่ะ ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยรับรองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ